อัปเดตฝนคาดการณ์ฝนฟ้าในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งก็จะเริ่มจาก กลางดึกคืนนี้ครับหลังเที่ยงคืนไปนะครับซึ่งหลังเที่ยงคืนไปก็เป็นเวลาของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่แล้วนะครับกลางดึกคืนนี้นะครับฝนที่ตกอยู่ที่อีสานตอนล่างที่กระจายขึ้นไปสู่อีสานตอนกลางแถวขอนแก่นนะครับและจังหวัดใกล้เคียงขอนแก่นนั้นก็ ยังมีฝนตกอยู่นะครับกลางดึกคืนนี้แล้วก็ไปจนถึงตีตีสี่ตีสามตีสี่ฝนก็ยังตกอยู่ที่แนวรอยต่อโคราชนะครับโคราชบุรีรัมย์ขอนแก่นนะครับขอนแก่นยะสารคามบริเวณอีสานตอนกลางเนี่ยนะครับอีสานตอนกลางในช่วงตีสองตีสามนะครับ ต่อไปรุ่งเช้านะครับ รุ่งเช้าก็ยังตกหนักอยู่ที่บริเวณขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงขอนแก่นก็ยังตกหนักครับมีสีม่วงนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับเช้าวันที่สิบสามนะครับฝนจากคืนนี้แหละนะครับฝนจากกลางดึกคืนนี้นี่หนีไม่หมดนะครับแล้วพอรุ่งเช้ายังตกหนักอีกนะครับที่ดูแล้วน่าจะเป็น โคราชนะครับรอยต่อโคราชกับขอนแก่นนะครับโคราชขอนแก่นหรือไม่ก็สารคามกับ กับ บุรีรัมย์นะครับประมาณนี้นะครับสีม่วงๆเนี่ยนะครับที่แน่กันอยู่บริเวณตอนกลางนะครับตอนกลางของจังหวัด ของภาคอีสานนะครับนี่คือเช้าวันที่สิบสามนะครับส่วนที่อื่นๆตอนเช้าวันที่สิบสามก็มี ภาคใต้ตอนบนนะครับแถวประจวบคีรีขันธ์มีกลุ่มเมฆฝนนะครับมีฝนตกในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแนวรอยต่อกับใกล้ๆกับชุมพรตอนบนนะครับ เพราะว่าด้านด้านอันดามันมีฝนหนาแน่นเลยนะครับฝนหนาแน่นเลยอ่าวไทยก็มีฝนเช่นกันนะครับแล้วก็ล้ำเข้ามาตกในพื้นที่ของจังหวัด ชุมพรจังหวัดประจวบนะครับเออน่าจะเป็นชุมพรมากกว่าครับจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดชุมพร ในช่วงเช้าวัน ที่สิบสามเช้าวันพรุ่งนี้นะครับพอสายมาครับ พอสายมาฝนที่ภาคอีสานก็ยังตกอยู่นะครับยังตกอยู่ในแนวตอนกลางและตอนล่างนะครับเชื่อมต่อระหว่างโคราชขอนแก่นบุรีรัมย์ขอนแก่นยาวขึ้นไปจนถึงหนองบัวลำพูนะครับยาวไปถึงหนองบัวลำพูอันนี้คือช่วงสายๆของวันพรุ่งนี้นะครับ พอช่วงเที่ยงวันนะครับพอเที่ยงวันก็ทั่วไทยก็มีเมฆกระจายกระจายนะครับตั้งแต่อีสานแล้วก็ภาคเหนือภาค ภาคตะวันภาคตะวันออกจะมีฝนหนาแน่นนะครับภาคตะวันออกและภาคกลางบริเวณอ่าวไทยนี่แหละใกล้ๆกับอ่าวไทยนี่แหละอ่าวไทยตอนบนนี่แหละนะครับภาคตะวันออกจะมีเมฆสีเข้มก็แสดงว่ามีฝนตกอย่างน้อยก็ตกปานกลางถึงตกหนักนะครับแล้วก็อีสานตอนกลางก็ยังฝนก็ยังอยู่อยู่นะครับฝนก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่คืนนี้ไปเลยนะครับกลางดึกคืนนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วก็จนถึงเที่ยงก็ยังมีเมฆปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามอยู่นะครับ ต่อไปก็ไปดูในช่วง ช่วงเย็น พอบ่ายแก่ๆนะครับก่อนจะตกเย็นก็ดูที่บ่ายสองบ่ายสามโมงรู้สึกว่าฝนจะหนาแน่นทั่วไทยเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับฝนหนาแน่นทั่วไทยนะครับแต่ตกเป็นจุดๆนะครับตกเป็นจุดๆโดยเฉพาะภาครอยต่อภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะครับภาคอีสานกับภาคกลางรอยต่อนะครับบริเวณรอยต่อรู้สึกจะมีเมฆสีม่วงนะครับสีม่วงแล้วก็ภาคใต้ตอนบน ภาคกลางตอนตอนล่างภาคใต้ตอนบนนะครับ ภาคตะวันออกมีฝนโดยทั่วไปนะครับตามภาพนี้เลยนะครับดูภาพประกอบนะครับดูสีของเมฆประกอบ พอช่วงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาก็ปรากฏว่าฝนก็ยังหนาแน่นอยู่แนวรอยต่อระหว่างด้านตะวันตกของภาคอีสานนะครับ แล้วก็ ภาคภาคเหนือ รอยต่อกับอีสานภาคกลางรอยต่อกับอีสานแถวนี้นะครับดูแล้วนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็จะเบาบางลงนะครับในช่วงเย็นนะครับในช่วงเย็นภาคตะวันออกก็จะเบาบางลง ภาคใต้ยังตกเหมือนเดิมนะครับภาคใต้ยังตกต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีฝนหนักอยู่ที่อีสานที่สปป.ลาวตอนล่างครับลาวใต้ครับลาวใต้มีฝนหนักแล้วก็ล้ำเข้ามาในพื้นที่อำนาจเจริญอุบลราชธานีด้วยนะครับ นี่คือช่วงเย็นนะครับเย็นบ่าย สิบหกนาฬิกา สิบห้านาฬิกา ไปถึงค่ำนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณฝนที่ลาวใต้ตกหนักล้ำเข้ามาในพื้นที่อำนาจเจริญอุบลราชธานีด้านตะวันออกนะครับ ด้านตะวันออกส่วนภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างครับฝนเชื่อมต่อกันตกหนาแน่นนะครับตกหนาแน่น ระหว่างภาค กลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่างนะครับ แล้วก็แนวด้านตะวันตกของภาคอีสานด้วยนะครับแนวด้านตะวันตกภาคอีสานตามแผนที่นี้นะครับ ต่อไปดูช่วงเย็นนะครับไอ้ช่วงดึกนะครับพอช่วงดึกก็ฝนก็ที่อื่นก็สลายกันไปหมดนะครับภาคเหนือก็สลายภาคตะวันออกก็ไม่มี นะครับก็มีฝนอยู่ที่ภาคอีสานบ้างในแนวตอนบนนะครับแนวรอยต่อกับสปป.ลาวเหนือเราเราตอนบนนะครับ ก็มีที่บึงกาฬหนองคายนะครับสกลนครตอนบนนะครับอุดรธานีตอนบนโดยประมาณนี้นะครับโดยประมาณนี้ เชื่อมลงมาจนถึงกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์ก็ตกด้วยนะครับกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดก็ตกด้วยนะครับ ในช่วงกลางดึกของคืนวันที่สิบสามนะครับนี่คืออัปเดตอัปเดตฝนในวันที่สิบสามวันพรุ่งนี้ครับพี่น้องครับประจำวันที่สิบสามว่าโอกาสที่จะเกิดฝนก็ ภาคอีสานตอนกลางเราก็เริ่มตั้งแต่คืนกลางดึกคืนนี้ไปเลยจนถึงรุ่งเช้านะครับพรุ่งนี้เช้าก็ยังมีตกอยู่ที่แถวขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงกับขอนแก่นนะครับก็คงจะเป็นสารคามชัยภูมิโคราช จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ของขอนแก่นก็รอดูพรุ่งนี้เช้านะครับและฝนก็จะตกหนาแน่นอยู่ทางหลายจุดนะครับตามที่ตามที่พูดมาแล้วก็เอาเอาภาพประกอบนะครับถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูนะครับย้อนดูหลายๆเที่ยวจะเข้าใจกันนะครับสรุปคือพวกนี้ยังมีฝนนะครับ ยังมีฝนทั่วไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ